คือเมื่อก่อนนะคะน้ำโมจะต้องกังวลเรื่องแอดมินแบบซีเรียสมากๆนะคะแอดมินที่เราเปิดรับมาโดยไม่ได้ train นะคะลูกค้าทักมาแต่ปิดการขายไม่ได้เราตอบลูกค้าไม่ทันเงี้ยถ้าน้ำโมจะ up แบรนด์ให้โตขึ้นใช่ไหมมีสินค้าเพิ่มขึ้นน้ำโมก็ต้องตอบมากขึ้นเราก็เลยมองหาบริการแบบอยากได้ทีม ad แบบมืออาชีพเลย ดูแลลูกค้าแบบมืออาชีพ มีทีม telesales มีทีมปิดการขายแล้วมีการแนะนำให้ความรู้ลูกค้าแบบถูกต้องเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะ บริการ Ads Shortcut คือได้แบบตรงใจตรงตัวมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องแอดมินลาขาดมาสาย และยังมีบริการแบบโทรไปสอบถามความพึงพอใจค่ะ มีการ upsell ขายเซลล์ก็คือมีการขายแบบต่อเนื่องคือทำให้นโมสบายใจมากๆเลยค่ะ ก็เลยวันนี้นะคะนโมก็เลยเปิดตัวผลิตภัณฑ์เพิ่มเพราะว่านโมมองเห็นแล้วว่าคือเราเอาอยู่จริงๆค่ะก็บริการแบบครบจริงๆเราก็เลยกล้าออกผลิตภัณฑ์ใหม่คือเป็นทีมงานมืออาชีพจริงๆค่ะนโมใช้มาหลายแพลตฟอร์มแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คืออันนี้ก็ต้องบวกกับอีกอันนึง บวกคลังแล้วก็บวกอีกแอปหนึ่งเพื่อที่จะให้ได้ครบหมดถูกต้องไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือครบจบเลยโมแบบว้าวมากกับระบบขนส่งเขา เพราะว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยที่รวมแบบ pre-order ใช่ไหมแล้วก็ run ส่งไปที่คลังได้เลยอ่ะเขาเป็นระบบที่มีคลังสินค้าในตัวไว้ทุกคน คือครบจบเลย เป็นที่แรกที่เดียวในประเทศเลยก็ยอดขายนโมนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วก็ทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ มีหน้าที่ขายแล้วก็ยิง ad พอค่ะ ที่เหลือให้เป็นบริการ Ads Shortcut นะคะ สบายเลยค่ะ ถ้าไม่สบายจะมาเปิดงานอย่างนี้หรอคะ